ครับวันนี้พามาเดินเล่นกันนิดนึงปลายหาดบางแสนในวันที่หนึ่งพฤศจิกาเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะช่วงน้ำใสของบางแสนพฤศจิกาธันวามกราแต่ก่อนผมบอกว่าตุลาพฤศจิกาธันวามกราใช่ไหมสี่เดือนช่วงนี้แหละ อันนี้ผมว่าถ้ามันเริ่มที่พฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรา น่าจะเข้ากุมภาได้ด้วยอ่ะ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงสี่เดือนเหมือนเดิมนั่นแหละผมว่า อาจจะมีความใสๆให้เราได้สัมผัสกัน อยู่ช่วงนี้ใครที่มาบางแสนทีไรเจอแต่น้ำขุ่นๆแล้วก็ขยะเยอะแยะมากมายลองมาช่วงนี้ดูบ้างครับช่วงหน้าหนาวปกติเขาไปหน้า หน้าร้อนใช่ไหมหน้า แดดเปรี้ยงๆแต่ลองมาหน้าหนาวดูทะเลหน้าหนาวสงบนิ่ง สงบเพราะว่ากระแสน้ำมันเปลี่ยนไปแล้วทิศทางกระแสน้ำ น้ำใสจากโซนสัตหีบพัทยาเริ่มเข้ามาแทนที่ น้ำที่เคยขุ่นๆของหาดบางแสนนะครับผม คลื่น เห็นไหมไม่ค่อยแรงสงบเงียบนิ่งแล้วก็จะมี ติดตั้งทุ่นลอยน้ำอยู่แถวแถวฟรีโซนทุ่นลอยน้ำก็สามารถเดินลงไป เล่นไกลๆได้ครับผมตอนนี้หนึ่งพฤศจิกา หนึ่งพย หกหกแล้วนะ โห น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมั้งนี่ ตอนนี้ ก็นะน้ำขึ้น สามจุดหก เลยนะ สูงสุดในรอบเช้านี้แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆลงไปเรื่อยเดี๋ยวจะให้ดูกราฟน้ำนะ สวัสดีนะครับคุณจอแดน คลื่นหายไปไหนหมด นั่นน่ะสิไม่มีคลื่นเลย น้ำทะเลสวยจังนะ น้ำทะเลก็เป็นเช่นนี้ช่วงหน้าหนาวนะผมว่าหน้าหนาวเข้ามาแล้ว หน้าหนาวแบบจริงๆจังๆแล้วเห็นไหม ใสเลย แต่ไม่ไม่รู้มันจะหนาวมากมายแค่ไหน มันก็คงแบบ หลอกล่อ ผู้คน เดียวดายให้ หลงหาเสื้อกันหนาวมาใส่นะ รีบขุดออกมานะเสื้อกันหนาวช่วงนี้จะได้ใส่นิดนึง ไปเดิน ลัดเลียบ หืม ใครเอามาทิ้งไว้อึ๊บ อึ๊บ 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 เห็นไหมความ ใสมาเยือนบางแสนแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาเดินดูกัน เล็กๆน้อยๆ กับบรรยากาศน้ำขึ้นสูงสุด ในรอบเช้าละ เดี๋ยวจะให้ดูกราฟน้ำนะว่ามันขึ้นสูงสุดแค่ไหนไหนไหน ในระหว่างที่เราเดินเลาะเลียบชายคลื่น สวัสดีตอนเช้าค่ะอากาศดีใช่แล้วนี่แหละยามเช้า ของหน้าหนาวผมว่าหน้าหนาวมาเยือนแล้วนะ แต่ไม่รู้จะ มีความ ไอความหนาวจะอยู่ได้นานแค่ไหน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกราฟน้ำที่สูงสุดในรอบเช้านี้ว่ามันสูงแค่ไหนเห็นไหม สามจุดหกหนึ่ง ยังไม่ถึงสูงสุดแต่ใกล้ละก็ระดับนี้แหละ เดี๋ยวก็ค่อยๆลงเคิร์ฟๆไม่ไม่ลงมากเห็นไหม ช่วงเช้านี้จะ แถบสีเหลืองๆนี่คือพระอาทิตย์ขึ้น แถบสี ไม่เหลืองเนี่ยมันจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกนะช่วงที่พระอาทิตย์อยู่บนฟากฟ้าเนี่ยก็ระดับน้ำก็จะทรงตัวอยู่ในระดับประมาณสามเมตร ก็ถือว่าระดับน้ำค่อนข้างนิ่งๆไม่กระตกกระตาก นักในเช้านี้ ผู้คนก็จะน้อยๆ สวัสดีครับคุณวราพรวันนี้รวยใช่แล้ว รวยแล้วเราก็จะจำใครไม่ได้ ให้รวยสักทีเถอะ รอมานานนาน วันนี้ก็มีข่าวใหญ่นะครับผม หนุ่ม live streamer TikTok ถูก อย่างน้อยอ่ะสักสิบสองล้านแล้วสิบสองล้าน หายเงียบงด live stream หนึ่งอาทิตย์เออ ปิดเครื่องหนี ดีนะ สวัสดีนะครับ คุณศิวาที่ อยู่ชมรมเดียวกับตาเติ้ง ชมรม คนรักบ้านบ้านบ้าน บ้านและสวนเนี่ยชมรมคนรักบ้านและสวนนะชอบอยู่กับบ้านกับสวน น้ำใสนะครับใช่แล้วนะครับคุณโจเดน รออีกนิด ตอนนี้เขาติดตั้งทุ่นลอยน้ำอยู่ที่ หลังวงเวียนบางแสนแต่ยังไม่เสร็จหรอก บรรยากาศแบบนี้เนี่ย สบายชิวๆไม่ร้อน พระอาทิตย์ยังไม่มาดูดิ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า มีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตให้ไปสู่ยังจุด หมาย ทั้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง เอ๊ะไหนวะร้านของเจ๊หนิงนี่ใช่ไหม เออ ร้านผ้าเจ๊หนิงอ่ะ น่าจะใช่ตรงนี้แหละ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะคนบางคนมีแค่เพียงดวงตา แต่ใช่ว่าจะมีแววเหมือนกันไหม มองคนดี แต่ดันเป็นคนชั่วร้าย ถึงทำดีอย่างไงเขาไม่แล อยู่ในบ้านก็ คิดหาทางออกจากบ้าน ทำยังไง วันๆจะออกไป ชวนคนนี้คนนู้นก็ไม่ไหว ไม่มีใครออกไปเป็นเพื่อนเลย ก็ เช้านี้เรามาในธีมสีเหลืองนะครับผมธีมสีเหลืองแล้วก็มาอยู่ที่ กลางหาดบางแสนเฮ้ยมีน้องหมามาเล่นน้ำด้วยหลายคนถามว่ามีน้องหมาน้องแมวมาเล่นน้ำได้ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดู น้องหมา วิ่งเล่นน้ำมันลง ไปแล้ว ดูดิ มันจะไปไกลขนาดนั้นดูน้องหมาก็เช้านี้พามาเดินดูบรรยากาศยามเช้าที่หาดบางแสนกันพอ ให้ได้ สัมผัสความหนาวเย็นที่คลืบคลานเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยนะแดดกล้าแกร่งแต่เช้าแต่ว่าลมหนาวก็แผ่วๆมาแล้วล่ะ สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงฤดูกาล ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ฝนคงจะหายไปเรื่อยๆแต่เมื่อวานไปกทมฝนยังตกอยู่เลย เมื่อฝนหายไป หน้าหนาวก็จะ แผ่อิทธิพลเข้ามาเรื่อยๆที่นี่ก็จะใสขึ้นเรื่อยๆ น้ำที่เราเห็นว่ามันดำๆขุ่นๆนี่ไม่ใช่เพราะน้ำนะมันเป็นเพราะทราย มันจะเริ่มใสเพราะว่า ไอ้พวกเปลือกหอยพวกเปลือกอะไรที่มันถูกแบบ ฝังกลบอยู่ข้างใต้พื้นคลื่นมันก็จะ ค่อยๆดึงมันขึ้นมาอยู่ข้างบน มันก็จะเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้แหละเป็นช่วง high season ของท้องทะเลบางแสนนะ เพราะว่าที่อื่นเขาใสกันยาวกว่านี้แต่บางแสนมันมีช่วงเวลาแค่ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรานี่แหละอันนี้เข้าพฤศจิกาแล้ว อุ๊บอุ้ยไม่ทันเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย ไปแล้ว